ฟังใจคนเงียบค่ะ เรามาฟังใจเขานะคะ คนเงียบ เอ่อ ก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ เงียบณที่นี้อาจจะเงียบหายไปเลยบล็อกกันไป หรือว่าไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าพูดความรู้สึกความในใจ อ่า ดีลกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรก็คือเงียบนั่นเองนะคะ หรือว่าแบบก็เงียบ <laughs> เงียบไปเลย ฟังใจเขาค่ะ ว้าว Devil Devil นะคะ Devil ออกมานะคะก็คือ ในความเงียบของเขาน่ะ กลับมีความโหยหาต้องการคุณมากๆเลย เพราะว่ามีสองเหรียญกำกับ สองเหรียญกำกับนะคะ มีความคิดถึง มีความคะนึงหาโหยหา มีความผูกพันอันลึกซึ้ง มีความต้องการคุณมากๆ แต่เลือกที่จะเงียบ เพราะอะไรในเมื่อเขาต้องการคุณมากขนาดนั้นน่ะ แต่มันเป็น Devil นะ Devil เดี๋ยวขอขยายนะ เพราะอะไร ในเมื่อเขาต้องการคุณมากขนาดนั้น แล้วเพราะอะไรเขาถึงเงียบ เด็กเหรียญ สิบเหรียญ ติด commitment ค่ะ ถ้าสถานการณ์คุณกับเขาโสดจริงๆนะคะ ก็คือติดเรื่องของการที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของ เอ่อ ความมั่นคงทางการงานการเงินอะไรต่างๆ มันยังไม่พร้อมมีครอบครัวนะ แต่ Devil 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 ออกมาเนี่ย ติด commitment ค่ะ เขาติด commitment ที่ยังไม่สามารถที่จะออกมาจากความสัมพันธ์เดิมๆได้ ทั้งๆที่เขาเนี่ยรักคุณโหยหาคุณมากๆ แต่ว่าเขาก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจ เขามีภาระหน้าที่อยู่ในหัวใจนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาฟังใจเขาต่อนะคะ ฟังใจคนเงียบต่อ ว่าในใจเขาที่มีกับคุณเป็นอย่างไรบ้าง เงียบจริงๆค่ะ เงียบกริบเลย ไม่บอกความรู้สึก ไม่พูดอะไร นิ่งๆ เงียบๆ ชอบที่จะอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อที่จะได้คิดถึงคุณหรือเพื่อที่จะได้เข้ามาส่องคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงในชีวิตคุณ ลงสื่อโซเชียลอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้นะ ก็มีส่อง มีคิดถึง มีความคิดถึงโหยหาคุณอยู่แบบเงียบๆนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะ ในใจเขาที่มีต่อคุณนะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกแป๊บๆอยู่ในหัวใจนะคะ แป๊บๆแบบเหมือนเขายังไม่พร้อม ไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ ชีวิตของเขาเนี่ย มันเหมือนเจ็บปวดกับความรัก เจ็บปวดกับความที่มีรู้สึกกับคุณแล้วไม่ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ได้แต่เฝ้ารอคอยแต่เพียงคุณคนเดียว เขาอยากได้ความรักความเมตตาจากคุณ อยากให้คุณเนี่ยมาสนใจเขา คุยกับเขาในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ เขาโหยหาคุณมากๆในตอนนี้นะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะไม่ คิดเรื่องของคุณมาก นัก แต่สุดท้ายเขาก็เข้ามาส่องคุณ หรือถ้าเขาไม่ได้อยากส่องจริงๆ พอเขาเปิดโซเชียลมา ไม่รู้ว่าอะไรดึงดูดนะนะคะ หรือว่าไม่รู้อะไรเหวี่ยง โพสต์หรือสตอรี่ของคุณอะขึ้นหน้าฟีดเขาก็เลยต้องดู พอเขาดูเสร็จแล้วเขาก็เจ็บปวดมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยรักคุณมากๆ แต่ก็ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้า บอกความรู้สึกไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้เป็นแบบซีเรียสจริงจัง แต่ถ้าเขาจะ ดีลกับคุณ เขาก็จะคุยกันเป็นแบบกัลยาณมิตร คุยเรื่องงาน เอางานมาอ้าง เพื่อที่จะได้คุยกันกับคุณ เพื่อจะได้มีความสุข ถ้าเขาได้คุยกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ยกเว้นเรื่องของความรักนะ เขามีความสุขมากๆ เขาไม่กล้าจีบคุณ เขาไม่กล้า ส่งคำหวานๆอะไรให้คุณเลย เขาไม่กล้า หรือ คุณเองก็อาจจะติดคอมมิเมนต์ก็ได้ เขาก็เลยไม่กล้านั่นเองนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะ แต่เป็นแนวมิตรแนวเพื่อนภายใต้การแอบรักแอบชอบอยู่ในนั้นนะคะ นี่ก็คือฟังใจคนเงียบ แล้วเดี๋ยวเรามา ฟังใจเขาอีกด้วยไพ่ฟังใจนะคะ ด้วยไพ่ฟังใจนะ ฟังใจคนเงียบ มาฟังใจเขาอีก ด้วยไพ่ฟังใจ อันนี้ฟังใจขนาดแท้เลยนะคะ มาดูซิ ฟังใจเขากัน ว่าในใจเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณ นี่ไงคุณ นะ แบบว่าดีลกับคุณนะมีความสุขมากๆ คุยกันเนี่ยแบบคลิกมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเป็นความสุขของเขาอะค่ะ แต่ก็คือไม่แสดงความรู้สึก แอบเก็บซ่อนความรู้สึกไว้นะคะ แอบเก็บซ่อนความรู้สึกไว้เขาก็ก็ยิ้มใส่กันคุยกันสนุกสนานร่าเริง แต่ภายใต้ใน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 ใจของเขาเนี่ยเขารักคุณแบบชู้สาวค่ะ นะคะ อืมเนี่ยเนี่ยดูสิ คุณคือคนที่เขา แบบรู้สึกพิเศษ คุณมีค่ามากมายสำหรับเขา คุณมีค่ามาก เกินที่เขาจะทำร้ายคุณนะคะ เกินที่เขาจะทำร้ายคุณ ถ้าเกิดเขาไปมี commitment ซีเรียสจริงจังกับคุณ ก็อาจจะมีประเด็นมีปัญหา มีอุปสรรคต่อความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลยต้อง save คุณไว้ เพราะว่าคุณมีค่ามากเกินกว่าที่เขาจะทำร้ายคุณค่ะ นะคะ เขาไม่อยากทำร้ายคุณ เขาอยากมีคุณไว้เป็น กัลยาณมิตรเป็นความสุขของเขาไว้อย่างนี้ จริงๆในใจเขานะ ก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทิศทางที่สร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกันเลยทีเดียว ถ้าคุณโสดเขาโสดเขาก็อยากสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ อยากที่จะเป็นปึกแผ่นนะคะ ในใจเขานะตอนนี้คิดกระวนกระวายในเรื่องของคุณมากๆเลย เขามี plan ที่จะได้เป็นคนรักคู่ครองของคุณ เขามีฝันที่จะได้อยู่กินกับคุณอย่างคนรักนะคะ เขามีแบบ จินตนาการถึงคุณไว้มากมายเลยทีเดียวว่าเขาเนี่ย ถ้าได้สมหวังกับคุณ ได้อยู่กับคุณเขาจะมีความสุขมากแค่ไหนค่ะ